ไปดูกันอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับยายเมี๊ยนดีกว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะพาไปส่งเสริมเยาวชนค่ะ กับกิจกรรมให้เราเนี่ยห่างไกลยาเสพติด แล้วก็อบายมุขด้วยการเล่นกีฬาอย่างฟุตบอลนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นน้องๆตัวจิ๋วว่าที่นักฟุตบอลในอนาคตด้วย ติดตามชมได้กับยายเมี๊ยนค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขา สังคมในบ้านเมืองเราเนี่ยมีแต่แย่งชิงเพื่อประโยชน์ของตนเอง แต่รถเมล์พนักงานเงินเดือนแค่หมื่นกว่าๆเขากลับมีมุมมองว่า เด็กๆในชุมชนที่ด้อยโอกาสสุ่มเสี่ยงต่ออบายมุขต่างๆ เช่นติดเกมหรือว่ายาเสพติดเป็นปัจจัยเสี่ยง จึงทำให้เยาวชนในชุมชนเนี่ยเกิดสิ่งที่เร้าแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับอนาคตของพวกเขา เขาจึงชวนเด็กๆเนี่ยมาเล่นฟุตบอล
จากเด็กๆในหมู่บ้านนะฮะเล่นกันไม่เป็นเลย เห็นอยากจะเล่นบอลกันก็เลยใช้พื้นที่ของสนามหมู่บ้านซ้อมให้ทีมให้เด็กๆแต่ละตำแหน่งแต่ละหน้าที่ของเขา
ถึงจะเล่นไม่เป็น แต่ก็เอามาฝึกซ้อมจนเก่ง มีจิตอาสาเป็นตำรวจในพื้นที่ รุ่นพี่ๆที่เล่นฟุตบอลเก่ง มาเป็นตัวอย่าง
ผมชื่อสมโพธครับ เป็นตำรวจครับ อยู่โรงพักสามโคกเนี่ยครับ ดีครับคืออย่างน้อยเขาก็ได้ฝึกร่างกายการทักษะเล่นฟุตบอลทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ไม่ไปยุ่งยาเสพติดอะไรมันก็ดี เป็นโครงการนักฟุตบอลส่งเสริมให้เด็กได้เล่นฟุตบอลกัน
เด็กๆมีคุณภาพครับห่างไกลยาเสพติดครับ
ครับผู้ช่วยโค้ช
พร้อมทั้งจัดหาชุดกีฬาอุปกรณ์การเล่นฟุตบอล อาหารการกินก็เลี้ยงเสมือนลูก พยายามปลูกฝังให้รักกีฬา เย็นมาหลังจากเลิกเรียนก็มาซ้อมบอลกันทุกคน และผู้ปกครองเองก็ให้การสนับสนุน
ติดโทรศัพท์มากเลย เดี๋ยวนี้เลิกเรียนมาก็ไปซ้อมบอล
มีค่ะโรคเขาก็หายไปด้วย
โรคก็หายด้วย
ใช่
แล้วลูกก็เล่นบอล
แข็งแรง
แข่งขันเสร็จก็พาไปผ่อนคลายภรรยาของรถเมย์ก็คอยทำอาหารเลี้ยงดูเด็กๆ ทุกวันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เด็กๆเยาวชนนะฮะอายุไม่เกิน 12 ปีทีม OVC ครับของจากหมู่บ้านคณิภาค15 เราก่อตั้งมาด้วยความตั้งใจให้เด็กๆมีพื้นที่ในการเล่นกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลและฟุตซอลนะฮะอันนี้มีเด็กอยู่ในทีมประมาณ 12 คน วัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กห่างไกลจากเกมยาเสพติด พอมีกำลังที่ได้หน่อยก็เก็บหอมรอมริบให้เด็กๆนะฮะแล้วก็พัฒนาทีมมีทั้งพุทธทั้งอิสลามฮะเราไม่แบ่งแยกเปิดพื้นที่ให้ทุกศาสนามาอยู่ด้วยกัน เป็นงบส่วนตัวของผมฮะแล้วก็ของแฟนของน้องของเพื่อน connection ต่างๆ ของที่เรามีฮะสนับสนุนเรื่องเสื้อ อุปกรณ์ฟุตบอลกระติกน้ำถังน้ำโดยเฉพาะถังบัวฮะให้ถังน้ำมา เราเปิดทีมมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมฮะแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 15ฮะ
ชอบครับ
มีพัฒนาการดีขึ้นค่ะ
ความบกพร่องทางการได้ยิน เป็นการฝึกการรับฟังเสียง
ชอบสิคะดีกว่าไปมั่วอย่างอื่น หายากมาก ไม่มีใครเสียสละเท่าเขาหรอก
ถึงแม้รายได้จะน้อย แต่หัวใจนั้นก็มีความเสียสละเพื่ออนาคตของชาติยายเมียนขอประกาศเลยเจ้าค่ะว่า สุดยอดเลยจริง ๆ เจ้าค่ะท่านผู้ชม สู้ไม่สู้ เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม